สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับในการดูดวงให้คนทั้ง 8 วันนะครับในเดือน มกราคม 2565 วันนี้ก็จะเป็นคิวของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่เวลามีคลิปลงเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับว่าดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรความรักการงานการเงินเป็นอย่างไรนะครับการดูดวงลักษณะนี้ก็จะเป็นการแบบอ่านดวงแบบมุมกว้างนะครับ general reading เพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะอยากให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนาะ มาดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะคนที่เกิดวันพุธกลางวันในเดือนมกราเป็นอย่างไรใบแรกนี่ตัวตนเขาเจ้าชะตาเนาะเป็นไพ่ราชินีไม้เท้านะราชินีไม้เท้าเนี่ยจะสื่อถึงเรื่องของ ผู้หญิงนะครับที่มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงบริวารเจ้านายหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับอันนี้ก็บอกว่าถูกโฉลกถูกชะตาสนับสนุนดวงนะครับดวงผู้หญิงขึ้นในดวงวันนี้ก็แปลว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับรวมถึงเพื่อนฝูงด้วยนะครับมาดูนะครับว่าไพ่เขาขึ้นอย่างไรบ้างใบที่1เป็นไพ่ราชินีไม้เท้านะครับใบที่2 The Star โอเค ใบที่3นะครับ เป็นไพ่9ถ้วยนะครับ3ไม้เท้า6ดาบนะครับ Page of Cups The Moon Page of Swords The Devil นะครับ7ดาบ คือผู้หญิงนะครับที่ถือไม้เท้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าดวงช่วงนี้เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การช่วยเหลือหรือได้รับการสนับสนุนทางด้านการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่ง ลูกน้องบริวารเพื่อนฝูงต่างๆช่วยเหลือเกื้อหนุนในด้านการงานให้ประสบความสำเร็จเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักหรือตามเป้าหมายความก้าวหน้าได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเรื่องการงานการงานมีการขยับขยายเดินทางนะครับหรืองานมากเพิ่มขึ้นนะครับมีเกณฑ์ต้องการต้องหาคนช่วยเหลือหรือต้องได้ พบคนที่เข้ามาสนับสนุนทางด้านการงานให้มันก้าวหน้ามากขึ้นนะครับมีโอกาสที่ดีเลยทีเดียวในด้านการงานการเงินเนี่ยต้องบอกว่าเงินเนี่ยไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันขึ้นมาเนี่ย ไม่มีเหรียญเลยก็ให้ระมัดระวังหน่อยเรื่องการใช้เงินในช่วงเดือนนี้อาจจะใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็มีสิ่งที่อยากได้อยากทำนะครับเป็นกิเลสยั่วยุในใจนะครับก็เรียกว่ามันอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้ช่วงเดือนนี้สำคัญมากๆนะท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขสิ่งมอมเมาต่างๆหรือกิเลสความชอบความหลงต่างๆให้ดีนะครับรวมถึงเรื่องด้านความรักบางทีอารมณ์หึงหวงเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะทุกข์ใจในด้านความรักได้มาดูในด้านของสุขภาพนะครับสุขภาพให้ระวังเรื่องน้ำหนักนะครับแล้วก็เรื่องของกระดูกหัวเข่าระบบสืบพันธุ์พฤติกรรมการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่มการเที่ยวนะครับกิเลสมัวเมาต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องละเว้นงดนิดนึงนะครับแล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ผดผื่นลมพิษต่างๆก็มีโอกาสได้พวกแพ้อาหารหรือแพ้ผดผื่น ฝุ่นต่างๆอากาศต่างๆอันนี้ระมัดระวังนะครับ สำหรับมาดูในด้านของความรักคนโสดบ้างนะครับคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับมีเกณฑ์คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้เรา เขาเรียกว่าล้อเล่นกับความรู้สึกนะ ทำอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรที่มันไปไกลมากเกินไปนะดวงของคนที่เข้ามาวันนี้อาจจะเป็นคนที่ผิดหวังเรื่องความรักมามีอะไรที่มันเหมือนกับว่ายังมาไม่เต็มร้อยกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีมาดูในด้านของคนที่มีคู่แล้วบ้างความรักให้ระวังเรื่องของความ ระแวงไม่ไว้ใจทำให้คิดมากทำให้ทุกข์ใจนะครับมีเกณฑ์อยู่ห่างจากคนรักหรือจำเป็นต้องจากกันห่างกันสักพักอะไรแบบนี้นะครับในด้านของคนที่มีคู่แล้วนะระยะทางมีปัญหาในเรื่องของความรักได้มาดูด้านโชคลาภบ้างครับโชคลาภเนี่ยต้องให้เขาเรียกว่าดวงไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะแต่ก็ถ้าจากได้โชคลาภก็ต้องไปบนหรือขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเทวาต่างๆหรือศาลหลักเมืองจะ <coughs> มีโอกาสที่จะทำให้เรามีโชคลาภได้บ้างนะครับส่วนเลขเด่นนะครับในดวงเนี่ยก็จะมีเลข 9 3 6 3 5 1 7 9 7 3 7 5 3 5 7 1 1 9 8 1 แล้วก็ 83 นะครับแล้วก็มาดูในด้านของวันเด่นบ้างครับวันดีๆในดวงเนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับส่วนวันเสียเนี่ยก็คือวันศุกร์วันพุธวันเสาร์อันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยทีเดียว3วันนี้หาหลีกเลี่ยงในการที่จะทำธุรกรรมการลงทุนการทำอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญไปนะครับ สีที่โดดเด่นนะครับก็เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลสีขาวหรือสีขาวลายสลับดำนะครับสีโอรสอันนี้จะถูกโฉลกหน่อยนะครับมาดูในด้านของภาพรวมนะครับก็ถือว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับในเดือนมกราคม 2565 โชคลาภยังไม่ค่อยมีนะครับการงานมีความก้าวหน้าพัฒนาดีแต่ก็ต้องมีคนช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะกับคนที่เป็นผู้หญิงจะช่วยเหลือได้มากนะครับ ห้ามลุ่มหลงนะครับหรือมัวเมากับสิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆรวมถึงความรักอารมณ์หึงหวงจะทำให้ทุกข์ใจได้นะครับในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่อึดอัดพอสมควรนะครับในด้านของการงานบางท่านเครียดบางท่านกังวลรวมถึงความรักที่ยังไม่เต็มร้อยเก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยระวังเจอคนเจ้าเล่ห์หรือคนเจ้าชู้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางละกันนะครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันในเดือนมกราคม 2565 เป็นการดูแบบคร่าวๆนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใช้เวลาประมาณเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ